อีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าหมดยุคของเท่าแก่น้อยเท่าแก่ใหญ่เท่าแก่ใหม่แล้วนะฮะ เขาทำหมดแล้วครับผม อาชีพที่จะมีแน่ๆกรรมกรตลอดชีวิตครับลูกจ้างตลอดชีวิตข้าราชการตลอดชีวิตครับเท่าแก่เกิดยากมาก หนึ่งพัน คนมีสักคนนี่สุดยอดเลยครับรู้เลยครับ นั่นหมายความว่าคุณต้องคิดให้เยอะครับในอนาคตข้างหน้า คนไทยหาความรู้จากอะไรครับ อ่านคนไทยไม่อ่านครับเฉลี่ยแปดบรรทัดต่อคนพระอาจารย์อ่านหนังสือวันละสามเล่มไม่ต่ำกว่าพันบรรทัดเหลือแปดบรรทัดก็ต้องมาเฉลี่ยให้พวกที่ไม่อ่าน พระอาจารย์เบื่ออะไรอิงกลุ่มมากเลยเบื่อมากเลยไม่ชอบอิงกลุ่มมากเลย ผมอ่านพันบรรทัดมันเหลือแปดบรรทัดได้ยังไง หายไปไหน คนไทยหาความรู้จากการ ฟังก็ยังไม่ใช่อะคนไทยไม่ค่อยฟังอะทีนี้ก็ไม่ได้ฟังนะเนี่ยจริงๆแล้วก็นั่งเบลอๆงงๆกัน ถูกไหมฮะบางทีวิทยากรเป็นคนไทย สิงคโปร์ญี่ปุ่นต้องมี transfer แปลตั้งใจฟังคนไทยคุยกันเสยแล้วว่าเข้าใจที่ว่า เพราะว่าภาษาไทยคือกันพะนะ คนไทยหาความรู้จากการ ดูครับผม ดูอย่างเดียวฉะนั้นคนไทยจะดูคลิปเยอะมากคลิปไหนยังไม่ได้ดูไปหามาดู นึกออกไหมฮะนั่นล่าสุดก็มสองมีอะไรกับแฟนเพิ่งเสร็จกำลังจะไปเรียนต่อเพิ่งอยู่มสองแต่หนูเก่งเรื่องอย่างว่ามากเลยนะคะใครกดไลค์ที่ภาพปั๊บจะมีคลิปใหม่ออกมาให้ดูนะคะ อันนี้ไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับอันนี้เจ้าอาวาสเล่าให้ฟังนะครับผม ก็หมายถึงคลิปอะไรก็ได้ที่เป็นความรู้ก็คนไทยก็ดูแต่ไม่ค่อยอ่านและไม่ค่อยฟัง คนจีนมาเรียนภาษาไทยครับอาจารย์ธัญวัฒน์ขาโหด เอส เอ็ม อี ตีแตกรู้จักไหมครับ จบแล้วจะไปทำงานที่ไหนทำที่เมืองไทยอาจารย์เอาไม่ทำที่เมืองจีนอ่ะเมืองจีนก้าวกระโดดเศรษฐกิจสุดยอดขนาดนั้น วิ่งร้อยเมตรที่เมืองจีนอ่ะ ก็ไม่ชนะเราวิ่งร้อยเมตรคนอื่นก็วิ่งร้อยเมตรคนนี้ก็วิ่งร้อยเมตรเราวิ่งไปก็ไม่ชนะแต่ถ้าวิ่งที่เมืองไทยนะชนะแน่นอนรู้ได้ไงพรุ่งนี้ไม่เช็คชื่อนะพรุ่งนี้มาเรียนแต่ว่าอาจารย์ไม่เช็คชื่อเพื่อนหายไปครึ่งห้องเลยอาจารย์ ถ้าไม่เช็คชื่อไม่มาเรียนเลยเด็กไทยมาเรียนเพื่อเช็คชื่อ อยากมีชื่อเป็นของตัวเอง ถ้าไม่เช็คชื่อไม่เรียง นี่มาเรียงเอาความรู้มาเรียงเอาภาษาไทยเอาความรู้เลย วิ่งห้าร้อยเมตรเอาวิ่งร้อยเมตรนี่แหละเอาวิ่งร้อยเมตรยี่สิบเมตรคนไทยเริ่มนั่งแล้วนะครับปวดขาห้าสิบเมตรโอ้ยเมื่อย หกสิบเมตรโอ้สิไหวบ่เนาะหัวใจสิไหวแปดสิบเมตรแล้วตอนมึงสิไปดอกกูไม่ไปดอกแล้วแต่ เรียนหนังสือเยอะปริญญาตรีอ่ะแต่งตัวโป๊นะเราอ่ะหลังๆอ่ะฮะซับในก็ไม่ใส่กระโปรงสั้นมากเลยเป็นดรัมเมเยอร์ด้วยเป็น leader ด้วยเหงื่อออกมาเห็นไปถึงไหนตัวไหนเลย แม่เรียนมาน้อยแม่อย่าสอนหนู เนี่ยแม่ก็อาการประมาณนี้เลย แม่จบมสามฉะนั้นปัญหาเรื่องนี้แก้ที่ไหนครับ แก้ที่แม่ครับแม่ต้องไปเรียนมปลายให้จบก่อน แล้วแม่ก็มาลงทะเบียนเรียนที่นี่นะครับผมนั่งเรียนกับเขาเนียนเลยนะครับผม นะครับแล้วแม่ก็จบแล้วแม่ก็ค่อยไปสอนลูกอีกทีหนึ่ง <laughs> เรียนมันเยอะอ่ะให้ทำงานลากหญ้าไม่ไหวมั้งแล้วจะเรียนมาทำไมอ่ะงั้นเราไปทำงานสูงๆสู้สิงคโปร์ไม่ไหวอ่ะภาษาอังกฤษก็ดีจีนเขาก็ได้มาเลเซียก็เก่งโอ้ฟิลิปปินส์ภาษาดีกว่าเราเลยแล้วเราทำอะไรดีอ่ะ อืม คิดไม่ออกอ่ะนอนก่อนดีกว่า อันตรายมากเลยนะครับเขาบอกว่าเด็กไทยในช่วงห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยปีห้าแปดอาเซียนเปิดมีแต่ประเทศที่จะเข้ามาประเทศเรานะครับเวียดนามพูดไทยได้ไหมได้ลาวพูดได้ไหมได้เหรอเนาะไม่มีปัญหาเลยว่าไทยไม่มีปัญหาเด้ กัมพูชาพูดไทยได้ไหมได้ครับผมรอเรือชัดกว่าด้วย เรียบร้อยอะไรชัดกว่าเราด้วยครับผมเมียนมาพูดไทยได้ไหมพูดได้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่พูดได้ รู้นิสัยคนไทยด้วยว่าคนไทยทำงานอะไรไม่ทำงานอะไรและคนไทยนิสัยอย่างไรรู้ด้วยครับเราพูดพม่าได้ไหม เมียนมาทำไมพูดไม่ได้มิงกะลาบาตาตา สวัสดีลาก่อนจบเลย เพราะว่าโรงเรียนติดให้อ่านแค่นั้น เราไม่ค่อยศึกษาภาษาเพื่อนบ้านภาษาอังกฤษเรายังไม่ค่อยศึกษาเลย ฉะนั้นโอกาสแพ้สูงมาก คนจีนอพยพมาอยู่เมืองไทยรวยทุกคนเพราะแข่งกับคนไทยยังไงก็ชนะครับผมรวยทุกคนครับคนไทยเชื้อสายจีนคนจีนอพยพรวยทุกคนครับเพราะแข่งคนไทยแล้วชนะแน่นอน ครับผมดูดูต่อเลยนะครับผม ฉะนั้นวิธีแก้คือเราต้องคิดให้เยอะครับต้องขยันต้องสู้ ต้องปรับตัวนะถ้ายังจะทำตัวสบายๆขี้เกียจขี้เกียจ
ได้เห็นความสุข
คิดว่าเขาจะง้อทำงาน ปีหน้าไม่ง้อแล้วครับเดินข้ามประเทศเหมือนข้ามจังหวัด
ได้เข้าใจ
หกสิบเจ็ดล้านคนปีหน้าจะกลายเป็นเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับปีหน้าค่อยรู้ทีเดียวเลยแล้วกัน หกร้อยล้านคนสิบบวกสามด้วยนะครับมีสิบบวกหกด้วยนะสิบประเทศหกร้อยล้านคนสิบบวกสามเป็นพันล้านเติมญี่ปุ่นจีนเกาหลีใต้เข้ามาด้วยจีนก็เป็นพันพันล้านสิบบวกหกออสเตรเลียนิวซีแลนด์อินเดียอินเดียก็เป็นพันพันล้าน ใครก็อยากมาเห็นไหมอินเดียมาประเทศเรารวยไหม ถีบจักรยานมาเก็บดอกอะออกเงินกู้คนกู้เงินออกรถเก๋งอะ ทำโรตีขายขายมุ้งมุ้งอบังดีๆนะกลางนอนหนึ่งคนก็ได้นะกลางนอนสองคนก็ได้นะกลางนอนสามคนก็ได้นะกลางนอนห้าคนก็ได้นะ ข้ามไปเลยนะ ทำโรตีให้คนโง่ๆกินอ่ะเคยชอบกินโรตีไหมโรตีมายังไงครับแป้งอ้าวปูไว้กลางบ้านเลยเหยียบแผ่นโรตีเหยียบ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 ไปทุกตารางนิ้วอุ๊ยเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำปั๊บออกมาไม่ล้างเท้าเลยเหยียบต่อเหยียบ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 ทำเป็นแผ่นปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บสายนมอ่าปึ๊บปั๊บใส่ไข่ปึ๊บปึ๊บปวดอยากเข้าห้องน้ำอีกแล้วไปปัสสาวะมาไม่ล้างมือทำต่อ ม้วนให้เรากินอร่อยไหมอร่อยกินได้ไหมกินได้เพราะเป็นฉี่ที่ผ่านความร้อนแล้ว สุดท้ายรวยฮะท่านอันนี้คือที่อินเดียนะครับจริงๆแล้วที่เมืองไทยก็น่าจะ ไม่ต่างกันครับผม เพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายที่เข้าห้องน้ำไม่ล้างมือนะครับล้างมือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พระอาจารย์เป็นหนึ่งในนั้น หนึ่งใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ล้างมือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจับน้ำแข็งใส่แก้วรินน้ำถวายพระด้วยอุตตะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ล้างมือมาจกข้าวเหนียวใส่จานถวายพระด้วย แค่คิดก็อร่อยแล้ว
ได้ความรัก
และเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะครับหญิงวัยเจ็ดสิบแม่ใหญ่ระวังนะแม่เด้อไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวภาคใต้เจอผู้ชายอายุยี่สิบหกฉีดยาชาและข่มขืนสำเร็จความใคร่ไปสองครั้งตอนแรกคุณยายจะไม่แจ้งความเป็นผู้หญิงแต่แมนมากจะอโหสิกรรมแต่สุดท้ายคุณยายตัดสินใจแจ้งความเพราะไปฉีดยาชาแก ไม่ใช่ มึงจะไม่ให้กูรับรู้อะไรเลยเหรอ มึงอะสองรอบกูไม่รู้สึกอะไรเลย โมเมนใครสามารถแจ้งความประเด็นยาซ่าแล้วเนี่ยร้อยเว้นก็งงกันแล้วเนาะ ประเด็นข่มขืน เจ็ดสิบก็ยังข่มขืนเนาะโอ้ตาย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  คุณธรรมจริยธรรม หายไปใส่
ได้ ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้
บางอย่างเงินซื้อไม่ได้ครับเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนี่ซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้แล้ว ยมพบาลไม่คุยด้วยแล้ว
ได้โลก ที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ
ตอบโลก and in your life ดูปากนัชชาอีกครั้งนะครับ จะเป็นไทยเมืองปากนอนนัชชาในกระได
อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
ตอบโลกในชีวิตคุณอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด ขอร้องอย่าตอบว่าเงินเลยนะครับผม อันนั้นมันต้องได้แล้วทำการทำงานมันก็ต้องได้อะไรครับ ความสุขเอ้าเรียนจบเมื่อไหร่ขอเบอร์โทรผู้บริหารบริษัทเราเลยนะอาจารย์จะโทรไปบอกว่าอย่าจ่ายเป็นเงินเดือนสำหรับเด็กคนนี้ จ่ายเป็นความสุขแทน เปิดซ่องมีแต่ผ้าป่ากฐินอ่อยต่อยเอาเลย ใบจองพระกับอันนั้นใบมุนีนั่นมุนีนี่อันเงินก็ทำบุญได้นะคะถูกต้องลูก เอาละครับผม ควรมีธรรมะอะไรอีกครับ เดี๋ยวพระอาจารย์ดูเวลาก่อนโอ้ เอาโฆษณาชิ้นนี้แล้วก็ ให้ธรรมะสรุปธรรมะให้เนาะ แล้วเราก็ค่อยฟังธรรมะส่งท้าย ขโมยยาไปรักษาแม่บาปหรือบุญบุญหรือบาป อย่าคิดมากครับขโมยยานี่บาปรักษาแม่นี่บุญบาปครึ่งบุญครึ่งถือว่าเจ้าเจ้ากันไป บาปบุญไม่มีเจ้าครับบาปส่วนบาปบุญส่วนบุญไม่มีเจ้า จิตอาสาคืออะไรเห็นไหมครับมือกำลังจะลงนะครับแบบนี้นะครับพระอาจารย์ไม่รู้จะหยุดทันไหมนะครับ เฮ้ยมาท่านเจ้า อีกทีนึงอีกทีนึง นี่พระอาจารย์อยากจะหยุดให้ทัน นี่จิตอาสาครับ นี่ ภูมิใจเสยเหรอ มันหยุดยากนะครับผมพระอาจารย์ฉายมาร้อยกว่าครั้งผู้หยุดได้ห้าครั้งเองนะครับ มีความสุขกับงาน ว่าสำเนียงกับภูมิใจเสยเหรอ เวลาเราทำงานนะพวกหาความสุขจากงานเราให้ได้นะครับคนเราทำงานตลอดชีวิตประมาณ แปดหมื่น ชั่วโมงนะฮะ โดยเฉลี่ยนะบัณฑิตอึ้งรังสีวาทยกรระดับโลกเขาสรุปไว้ให้ คนเราทำงาน แปดหมื่น ชั่วโมงหากมีความสุขเราจะมีความสุข แปดหมื่น ชั่วโมงหากเรามีความทุกข์เราจะมีความทุกข์ แปดหมื่น ชั่วโมงนะครับให้เวลาเราทำงานเราต้องหาความสุขให้เจองานพระอาจารย์ก็มีความสุขอย่างนี้นะครับโอ้นัวหัวมวนกันไป สนุกสนานมีความสุข
แม่กลัวอ่ะ
เผลอปุ๊บก็ให้ข้อคิดไป ให้ข้อคิดเริ่มเครียดก็สนุกกันหน่อย
อืม
อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
ถูกต้องนะอะไรไม่ดีต้องรีบเตือนกันนะครับ อันนี้ไม่ดีนะเฮาเป็นคนอีสานเฮาบ่เป็นคนเหนืออย่าอู้อย่าอู้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขยันเรียนตัว
หมวยเกาเหลา
หมวยเซ็งเลยเชี่ยเลยหมวยหมวยเข้าใจหมวยไม่เข้าใจ gen baby boom ของเรามีสาม generation ใช่ไหมครับหลักๆ gen baby boom หลังสงครามโลกไม่ได้เงินก็ทำงานไม่เงินก็ทำงานช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่งั้นไม่รอดสมชายเหล่าสายเชื้อจบป สี่ ทำงานส่งเป๊ปซี่หรือโค้กนี่แหละนะครับผมขอเป็นผู้จัดการเขาไม่ให้เพราะอายุไม่ถึงครับผมยี่สิบกว่าๆมั้งตอนนั้นก็เลยไปสมัครงานที่โตโยต้าอุบลอ๋อป สี่แล้วไม่รับค่ะเอาไม่รับแล้วครับผมงั้นแป๊บหนึ่งครับยืมปากกาหน่อยนะครับสามเงื่อนไขที่คุณต้องรับผมหนึ่งทำงานอะไรก็ได้ทุกงานสองเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้ห้าบาทสิบบาทก็เอาแต่ถ้าเป็นสิบบาทขอเหรียญสิบที่ผลิตในปีสองห้าสามสาม นี่กะเอาเป็นแสน ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดทำทุกงานทำทุกวันเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้เขาเป็นเฒ่าแก่เขารับบ่ รับแล้วเนาะอยู่กับเฒ่าแก่เอ้าสมชายไปส่งรถหน่อยครับโตโยต้าจากโชว์รูมอุบลนี่นะครับไปมอบให้เงินไปยี่สิบบาทเฮียครับเฒ่าแก่เฒ่าแก่เฒ่าแก่ครับทอนสิบห้าบาทครับทำไมค่ารถสองแถวห้าบาทครับได้ขอซีมาพร้อมซื่อสัตย์อีกต่างหากทำทุกงานทำทุกวันเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้ซื่อสัตย์อีกอยู่กับเฒ่าแก่หลายปีเฒ่าแก่กับแก่เนาะเฒ่าตายตอนนั้นเนาะ ตายปุ๊บกระทำใจว่าได้ก็เลยออกจากโตโยต้าอุบลไปตั้งโตโยต้าดีเยี่ยมก็ยังอยู่อุบลนะครับผมเข้าไปหา ผู้บริหารของโตโยต้า คงมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นนะทำไมเราต้องส่งรถให้คุณมากกว่าคนอื่นเพราะว่าคุณมีโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเนี่ยคุณมีอะไรใหญ่กว่าคนอื่นรู้เรื่องไหมเนี่ย คุณมีอะไรใหญ่กว่าคนอื่นครับเราถึงต้องส่งรถให้คนผมไม่มีอะไรใหญ่กว่าคนอื่นครับแต่ผมมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น ทำโชว์รูมโตโยต้าดีเยี่ยมเสร็จ โต๊ะจีนครับอ๋อเป็นการโปรโมทร้านใช่ไหมคะโปรโมทให้มาโชว์รูมลูกค้าไหมคะไม่ใช่ฮะยังไม่ได้เปิดโชว์รูมเลยเลี้ยงคนก่อสร้างโฟร์แมนสถาปนิกคนออกแบบมอบใบประกาศให้ด้วยคุณจะสร้างโชว์รูมได้ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เอเชียหรืออาเซียนนะน่าจะเอเชียนะถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะไปถามอีกทีแล้วกัน มอบใบประกาศ และที่นี่คือบ้านคุณเพราะคุณเป็นคนสร้างมาได้นะครับมาทานกาแฟมาทานข้าวคือที่นั่นมีเกือบทุกอย่างเขาว่านะพระอาจารย์ยังไม่ได้ไปนะว่าจะแวะไปอยู่ ขาดแต่โบลิ่งกับโรงหนังครับ ถ้ามีสองอย่างนี้เนี่ยโอ้เมเจอร์ดีๆนี่เองนะครับผม ประทับใจเลยครับ จองเลยครับสี่สิบคัน นึกออกไหมครับยังไม่ได้เปิดโชว์รูมอ่ะยังไม่ได้เปิดอ่ะแต่มีคนจองสี่สิบคัน เพราะประทับใจ คนก่อสร้างคนงานจะออกรถพอดีไงไม่ต้องจองที่อื่นจองที่นี่เลย สมชายเหล่าสายเชื้อปัจจุบันเป็นสวคะแนนอันดับหนึ่งของประเทศไทย คะแนนสูงสุดในประเทศเลยนะ คนบ้านเฮาเนี่ยเนาะสมมตินี่มันก็อยู่บ้านเฮาเนาะ โตโยต้าดีเยี่ยมสมชายเหล่าสายเชื้อ ครับครับผม นี่คือ gen baby boom ครับเฮ็ดสู้เวียกเฮ็ดสู้งานเฮ็ดสู้มือเงินเดือนอะไรก็สร้างสู่นะสอง Gen X Gen X ก็โหลดภาพเอาไว้ภาพไม่มาไปอาบน้ำรอก่อนครึ่งชั่วโมงออกมาโหลดได้ห้าภาพเร็วจังเลย ภาพละหานาทีหกนาทีผลไหมเร็วพะนะหาภาพเครื่องชั่วโมงผลไหม ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่า Gen Y พวกเราใจร้อนหนักก็ไม่เอาเบาก็ไม่สู้โหลดภาพสามนาทีไม่มาซื้อใหม่เลยแล้วกันแล้ว หลังคนยางผ่านแม่บอกคุยกับแม่เนี่ยส่งขอความไปให้แม่ทั้งไล่เด้ แม่ส่งเงินแม่ซื้อชุดใหม่หน่อยชุดที่มีใส่ไปเที่ยวกับแฟนครบแล้ว แม่ส่งข้อความกลับเปลี่ยนแฟนใหม่ใส่ชุดเดิม อาเบาเล่นจะซื้อเด้อ แม่จะออกแห่เด้อ อาจารย์ไม่เชื่อนะเวลาคนมาใส่ร้ายเราอย่างเงี้ยเราเป็นคน Gen Y ไม่อดไม่ทน อาจารย์เชื่อว่าเรามี Gen Baby Boom ในตัวครับหนักเอาเบาสู้มีน้ำจิตน้ำใจมี Gen X ด้วยรอได้บางอย่างเรามี Gen Y ครับ บางอย่างพระอาจารย์ก็ Gen Y นะใจร้อนเหมือนกันนะบางอย่าง อยากเรียนให้จบเร็วๆอายุน้อยๆประสบความสำเร็จเร็วๆพระอาจารย์เคยถามผู้หญิงหลายคนนะครับโยมชอบผู้ชายแบบไหน ไม่น่าเสียไม่น่าเสียเก้าในสิบคนจะตอบตรงกันว่าหนูชอบผู้ชายเซอร์เซอร์ค่ะ เซอร์พอไหม เซอร์ไปไหมคะ นี่มันแป้อารักษ์บวกกับสิงโตนำโชคเลยนะคะเนี่ย ซุปเปอร์อินดี้เลยนะคะ อย่าดูถูกคนแต่เพียงภายนอกนะภายนอกเขาอาจจะดูสกปรกส่วนภายในของเขานั้นสกปรกสกปรก ภายนอกขนาดนี้ภายในจะไปเหลืออะไร
จัดไป
เนี่ยซอยกันตลอดได้พ้น gen baby boom เนี่ย
อ้าวสั่งมาเร็วต่ออะไร
นี่นะวัยรุ่นเลยไม่ค่อยเข้าวัดนะอาตมาก็ไม่ว่าเด็กๆนะครูบาอาจารย์ ชอบโกหกนะพระหลังๆได้บอกทำดีได้ดีเธอเจียบานเจียภาษาเขมรเธอจูบันจูทำชั่วได้ชั่ว เมื่อกี้เพิ่งช่วยเหลือคนทำไมล้มหัวฟาดโต๊ะเขาอาจจะทำกรรมไม่ดีมาก่อนเมื่อคืนพักผ่อนไม่เพียงพอ ตื่นมาก็เงือบแล้วเนาะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันคนไทยทำประกันชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำประกันชีวิต ไม่เหมือนญี่ปุ่น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อย สามกรมธรรม์หมดแล้วเนาะเกษียณก็มาอยู่สมุยภูเก็ตแล้วภาคใต้ เชียงใหม่เชียงรายภาคเหนือ คันแถวอีสานกับแถวลุ่มแม่น้ำโขงนครพนมบึงกาฬหนองคายอุบลนี่ติดไหม ติดติดอุบลก็ติดด้วยบางส่วน โยมนะถ้าภาคกลางก็สุโขทัยอยุธยา หมวยไม่มีเงิน จะไปประท้วงก็ไม่เหมือนยุคนายกปูนายกปูนี่ประท้วงสนุกห้าสิบบาทจะเอาแปดสิบอย่างพาราแปดสิบเอาร้อยหนึ่งให้ร้อยหนึ่งเอาร้อยยี่สิบม้วนม้วน ยุคนายกประยุทธ์ห้าสิบบาทได้เสมอนี่ขี่ยางยี่สิบเอ็ดบาทก็น่าจะไปประท้วงนายกประยุทธ์ออกมาเลยไม่ต้องมาประท้วงไม่มีเงินให้ เอา นี่ก็ไม่ไปประท้วงต้องให้เขาเพิ่มราคาให้ก็น่าจะไปประท้วงเขาก็มาบอกกันไม่ต้องมาประท้วงไม่มีเงินให้ แล้วแล้วจะไปเพื่อ ก็เรียกว่าไปประท้วงจอยนอนจอย สงบสุขดีพระเจ้ามารัฐบาลยุคคสชชอบนะ หมายังไม่กล้าเห่าเลยชอบมากเลย มีท่านชูวิทย์คนเดียวที่เป็นก้อนกรวดในรองเท้าบูท ทำไมปปชถึงไม่ตรวจทรัพย์สินของสนช กลัวอะไร อะไร ไม่รู้สิ ทุกอย่างเหลือศูนย์บาทครับผม เหลือศูนย์บาทเลยครับ ค่าผ่าตัดค่าห้องค่ายาหมวยก็เริ่มนึกได้ขนาดหมวยบ่เต็มใจทำบุญเนี่ยบุญก็ยังให้ผลหล่ะเอ้ยช่วงนี้กฐินหล่ะเอ้ย เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันก็อาจจะมาจากยาแก้ปวดสามแผง ตีว่าแผงละแสนห้า ยาแก้ปวดสามแผงแผงละแสนห้าเป็น อย่าตอบทันทีอย่าตอบทันที เราอันดับห้าของอาเซียนอันดับแปดสิบกว่าของโลกเราต้องค่อยๆคิดแสนห้าคูณสามสามห้าสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งสามหนึ่งเป็นสามเป็นสี่สี่แสนห้า ประชดทำไมเนี่ยพระอาจารย์ชอบประชดเนาะ แล้วอีกสามแสนกว่ามาจากไหนเพราะมันเจ็ดแสนเก้า หรือจะเป็น ยาท่าขวดนั้น ยาท่าตีเท่ากันแสนห้าสี่แสนห้าบวกแสนห้าเท่ากับ อย่าตอบทันทีอย่าตอบทันที เราอันดับห้าอาเซียนอันดับแปดสิบกว่าของโลกสี่แสนห้าบวกแสนห้าห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดนะ ตกแสน บอกปัญญาอ่อนได้หน่อยตัวอันดับห้า แล้วอีกแสนเก้าหมื่นสองพันมาจากไหนหรือจะเป็นเกาเหลาถุงนั้น นี่เกาเหลาถุงละแสนเก้าเลยเลยเนี่ยสคบจะมาจับเราไหมเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไป แล้วหน้าตาไม่ได้เต็มใจเลยนะครับ หน้าตาไม่ได้เต็มใจอานิสงส์ผลบุญก็ยังให้เกิด สมองเราบทจะโง่โง่เลยนะครับเราอารมณ์เสียแต่เราแกล้งอารมณ์ดีลูกเขาอารมณ์เสียเลยเขาแกล้งอารมณ์ดี <laughs> สมองมันจะเชื่อเราครับหลั่งสารความสุขออกมายิ้มหนึ่งครั้งหน้าเป็นสีชมพูครับยิ้มสองครั้งหน้าเป็นสีแดงนะเรื่อแต่ยิ้มทั้งวันนี้เป็นสีธัญญาเลยนะครับ มีงานวิจัยของสวนสัตว์ดุสิตโพ คนละที่กับสวนดุสิตคนละที่กัน มีงานวิจัยของสวนสัตว์ดุสิตโพหัวเราะหนึ่งครั้งอายุหนึ่งไปเจ็ดวันครับห้าเราจะตายวันนี้เราหัวเราะห้าอยู่ที่เจ็ดวันครับ ไปทาน เอ็ม เค ไปทานมีนาคมรู้จักมีนาคมไหม ยาโยอิเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเขาเปิดเดือนมีนาก็เลยชื่อยาโยอิมีนาคมไปบรรยายเขาแล้วก็เลยถามมาแล้วเมษาล่ะครับอ้าวไม่ได้เตรียมมาเตรียมมีนาอย่างเดียว นะห้าห้าสิบสี่วันอันนี้ไปเที่ยวอาเซียนได้เลยห้าห้าห้ายี่สิบเอ็ดวันอันนี้ไปยุโรปเดี๋ยวพระอาจารย์จะไปอังกฤษนะครับปลายเดือนหน้าคุณไปอังกฤษอีกแล้วเนี่ยแต่ไม่กล้าไปเลยครับตั้งแต่นักท่องเที่ยวใช่ไหมฮะฮันน่าแล้วก็ใครมาเสียชีวิตที่เกาะเตาอ่ะถูกข่มขืนแล้วก็ฆ่าพระอาจารย์ไม่กล้าไปจริงนะถ้าเกิดเขา ไปอยู่กับไทยแลนด์ แล้วเขาอยากล้างแค้นอ่ะ เขาฉุดพระอาจารย์ไปข่มขืนอ่ะ ฆ่าพระอาจารย์เลยดีกว่ามาข่มขืนพระอาจารย์ทำใจไม่ได้จริงนะ ไปเมื่อไปเมื่อเมืองแมนเชสเตอร์เมืองลิเวอร์พูลสกอตแลนด์ไอร์แลนด์ไปเมื่อตัว ไปบอกยังบอกอังกฤษบอกบอกเล่าอีกแล้ว โอ้ยภาษาประเทศม้วนจะเสื้อกระจกให้ไปตั้งประเทศด้วยนะไว้ ม้วน ย้อนเรียนหนังสือย้อนเฮ็ดงานล่ะเขาได้จะไปนั่นไปนี่ ตัวก็เรียนเฮ็ดงานไปนั่นไปนี่โอ้ดูสายตาเขาลูกนี่เขาจะขอบคุณเขาจะไฟคนให้เนี่ย เข้าไปในสมองน้องคนนี้ครับ cerebrum cerebrum อะไรของเขาเลยนะน้องคนนี้เขาคิดอะไรอยู่ลูก อีกสามสิบปีข้างหน้าลุงคนนี้จะต้องล้มหัวฟาดโต๊ะ พริกผงกระจายน้ำตาลกระเด็นน้ำส้มกับสารสั้นเส้นแล้วเราจะต้องไปเป็นหมอรักษาลุงคนนี้ ตอนพระอาจารย์เป็นเณรครับเริ่มทำงานด้านนี้ใหม่ๆเคยแอบคิดฮันโนงมาแล้วตลกซุปเปอร์สตาร์ก็เลยไปเล่นมุกต่อหน้านักเรียน พระซุปเปอร์สตาร์มา ก็มีคนโห่บ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆกันเด็กบางคนก็ฮาไป กูทุกวันนี้ครับไปเปิดตัวรายการฟังเพลงบรรเลงธรรม จี เอ็ม เอ็ม Channel เปิดที่สยามพารากอน ยางออกมาจากห้องน้ำอู้เจอทาทายังทาทายังตกใจฮะอุ้ยวายนักร้อง <coughs> ยางไปเอ้าโอ้โหดีเจเอกกี้ น่ารักมาเลยนะหลอนเอาเอามอสพี่มอสมอสไม่ได้เจอนานแล้วเอาเอาใต้โอละไทยกันมาตอนเราจะเล่นพ่อนคนอุบลกูเดี๋ยวเนาะเอาไผ่พงศธรเอาเจอกันอีกแล้วได้เจอคนนี้คนนั้นลูกเอ้ยอากูแกมมี่มานั่งพี่ชอดมานั่งเขา present ไม้ก๊อปไม้ไม้ไม้คุณก๊อปสิก๊อป ไปเนี่ย เอาไม้มาซิเพิ่มเติม พระอาจารย์ก็ตื่นเต้นครับต้องไหว้พระก่อนเนี่ยถ้าเป็นดารานักร้องเขาจะไหว้พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ เขาเป็นพระเนาะเขาไหว้เทพอะไรเนาะเขาก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาว่ากันไปปือปรับขอให้ประสบความสำเร็จเด้อพี่เซ็นได้การเด้อให้เอากูให้ยังชอบเด้อคนชอดคนยังโฆษณากับเขาเด้องั้นดิละเออสองไม้แล้วเนาะเพื่อไว้ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาแล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่